ในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งตำรวจด้วยการปลอมตัวเป็นนกอีกาไปทำงานดำจกปูนจกสายไฟเดี๋ยวเราดูกันว่าตำรวจจะรู้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆจากประเทศ Onfire City จะมาบอกประเทศ Onfire เปิดกิจกรรมแข่งขันทัวร์นาเมนต์อาวุธ ยี่สิบปะทะ ยี่สิบ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าหมื่น บาทเพียงแค่ขึ้นแก๊งกับสภาและเป็นแก๊งที่อยู่ภายในเมืองขั้นต่ำหนึ่งเดือนการแข่งขันจะเป็นการเล่นแบบนับ fight ใช้ทรัพยากรของแก๊งตัวเอง rank หนึ่งเงินรางวัล สามหมื่น บาท rank สองเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท rank สามเงินรางวัล ห้าพัน บาทมีระยะเวลาเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีเพื่อนบอกเพื่อนมีแก๊งบอกแก๊งกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเล่นกันได้นะครับที่ประเทศ Onfire City ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
เอ็มดีอ่ะ
<laughs> ไปแล้วมันไม่รู้เอาไว้ตึกไหนดีวะตึกสูงๆนู่นเลยไหม
เดี๋ยวรอมันมาไหม
โอเคโอเครอมันมาใช่ปะ
เออรอมามันเหมือนแป๊บเดียวเลยแต่มันก็มาเพื่อนตัวเนี้ย
มันเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาไง
เออ
ใครเนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้สัตว์
เอ็มเอ็มเดี๋ยวกูเอาเอามันไปไว้บนตึกแล้วกูจะทิ้งมันแล้วมึงดูมันนะ
เออเออ
เอาดิอย่ามึงกดยกเลิกก็ตกไปตาย
ไม่ทันแล้วเพื่อนมันขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วเออวาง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 
วางไปละ
ไป
แล้วลงไง
ไอ้สัตว์เอาดิเอาดิดูมันดิดูดูมันดิมันจะลงยังไงอะ
เออมึงดูมันดิมึงดูไว้ดูไว้
ไอ้นกเหี้ย
ตอนนี้
ไอ้นกเหี้ย
เดินลง map
มันด่าเว้ยนกเหี้ยไอ้สัตว์
ใช่หรอ
เออ
ไอ้เหี้ยรับหลังกูรับหลังกูเอ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเดี๋ยวกูกลัวมันเหงาว่ะกูกลัวมันเหงากูกลัวมันเหงากูไปหาคนอื่นก่อน
อะไร แต่กูว่าออกเกมไปตัวเนี้ยไอ้สัตว์
แล้วกูเอาผู้หญิงติดมาอ่ะ
ผู้หญิงคนไหน
มันมาอยู่ด้วยกูกำลังเอาขึ้นไป
หรือเปล่า
เฮ้ยเอาลง
มันพิมพ์มาแล้วมันชี้มาแล้วเพื่อน
ไอ้คนนี้แม่งโวยวายแล้วเพื่อน
เออ
กูเอามาปล่อยสองคนเดี๋ยวมึงดูว่าไม่คุยอะไรกันนะ คนละล่ะ
เฮ้ยโวยวายแล้วว่ะ
สวัสดีครับ
ใครเนี่ยมันนึกว่าไอ้นี่สั่งมาเพื่อน
มาเหมือนกัน
โคตรเลยว่างเนาะนายกเนี่ย
โคตรจะว่านายก
ว่างแหละ
รับจบไอ้สัส ไม่อยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยผู้หญิงติดมาอีกแล้วสัตว์เอ้ย
เออขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ผู้ชายมันไม่ติดวะเอาคนมาเพิ่ม แล้วมาอยู่แล้วดิคนนั้นอ่ะอ่ะรอบนี้มึงเจอกูอ่ะ มาอยู่ปะวะอ่ะมันมือปะวะกูกำลังขึ้นไปเพื่อนกูมาแล้วมา กูมาเพิ่มเอามาเพิ่ม
อีกโดนแล้ว
ไปกูให้
กูรวมชะตากรรมไอ้สัตว์
ก็เห็นยืนกาลาดไงคนว่างกูก็ทำให้ไง
เออ
รู้ว่าว่างเดี๋ยวช่วยอะไรให้มีอะไรทำ
นี่ พี่แต่มึงเห็นป่ะมึงเอามันดิ
เสื้อดำในทวิตตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้มันไล่แทงแฟนมาอยู่เพื่อนเมื่อกี้
ตรงไหนของแมปอ่ะ อ๋อกูเจอกูเจอประมาณแล้วกูรู้ละกูเจอมาละเพื่อน กูเจอมาละกูเจอมาละ เอาเหี้ยเลยผู้หญิงติดมา
เออเอาผู้หญิงมาเพื่อนผู้หญิงมาผู้หญิงมา
อุ้ยเอาเอาใครอ่ะ <laughs> กาจะพาไปไหนอ่ะ ถ้าพามานี่เอาล่มยัดตัวด้วยนะ
ครบเซตไอ้เหี้ย
จะโดดล่ม
ไอ้เหี้ยคนเต็มเลย
โอ
หนังม้วนเดิม
้
หนังม้วนเดิม
โอ้โห
คาสิโนมา
แล้วกูมาละไอ้เหี้ย
อันนี้ตัวการนี่ไอ้ครับ
วีวอวีวอ
ไหนอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีคนตกลงมาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแดกกูล็อก
เหลือสี่เหลือสี่
ไม่ได้เด็กคุณโลกไอ้เหี้ยไอ้เสื้อขาวอ่ะ
ใครปามา
หยอด
ไปไปอีกเอาไปอีกเหี้ยไปอีก
ไอ้เหี้ยหนีหนี หนีจัดหนีจัด
ไอ้เหี้ยตกไปอีกแล้ว โคตรเหี้ยเลยว่ะเราอะ เฮ้ยมีคนแอบข้างล่างมีคนแอบข้างล่าง
ไอ้เหี้ยพวกกันเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สักอะไรเนี่ยมึงรอดได้ไงเนี่ย
เออเห็นนี่ไอ้สักมหาอุดอะไอ้เหี้ยดูดิ
เดี๋ยวเจอกูบินไปวงกลมเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเหี้ยตาย กูว่าจะแน่ที่แท้ก็ตายเฮ้ยมันไม่ตาย
ใช่เหรอ
เออ เอาดีใครเนี่ยนายกเนี่ย
เฮ้ยสนุกแล้วแหละอันนี้สนุก
ขับลงไป
โอเคกูตาย
เอตาย
มึงดูนะ
รัดเข็มขัดคน
มึงดูนะขบวนนี้เพื่อน
เจอกันครับ
คนคนคนรถดีน้อง
เชื่อใจคนขับหน่อย
ตุ้มอุ้ย
เป็นไงเป็นไงโอ้โห แวะจกปูนนี่ตรงนี้รถทั้งเกมคันอะ
ขอจกปูนหน่อย
เอาดี
ตรงไหนอะ
จกสายไฟก็ได้นะ
ไฟเหรอ อ่าลุย
เอาล่ะ เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเพื่อน
มาแล้ว
มาละตำรวจมา
ครับตำรวจ
ตำรวจเรียกไอ้นี่ไปก่อนแล้วคนจกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับตลอ
เออใช่ ตำรวจเล็งเสื้อดำแล้วตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ เขาเขาบอกว่าสายไฟบ้านเขาไม่มีเขาเลยแบบ
คอนเทนต์ปะเนี่ย
มึงบอกเอามาเยอะๆมึงบอกเอามาเยอะๆ
เอามาเยอะคุณตำรวจไหวปะเนี่ย
มาซ่อมไฟครับ
เนี่ยเนี่ยงานดำเต็มรถเลยเนี่ยเต็มคันเลยเนี่ย
เฮ้ยคนหนี
วิ่งแล้วคุณตำรวจวิ่งหนีแล้วนะ
พี่ผมทำบ้านใหม่ครับไม่มีสายไฟเลยมาเอาที่นี่
ไปเลยเอ็มไปให้สุดโต่งเลย
ครับ
เนี่ยพี่
ยังไงก็ไม่รอดที่ยังมีกี่คนวะเหลือกี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนวะเพื่อน
เหลือกี่คนเนี่ย
กูว่าเกม
แบ็คน้องนั่งอยู่ตรง
ล้อหน้ายังเหลือล้อหน้ายังเหลือ
ใช่แล้วไม่เหลือ
พี่ไหวครับพี่พี่ไหว
เฮ้ยตำรวจเบาเบาเบาตำรวจเบาเบา
เบาได้เบาได้เบาน้อง
คอนเทนต์ปะเนี่ย
แล้วขึ้นสายไฟให้กูวะ
พี่ไหวครับพี่พี่ไหว
เบาตำรวจตำรวจ
โอ้ยมันปัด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 
เห็นไหมแล้ว
พี่ไหวพี่พี่ไหว
ไอ้เหี้ยตำรวจสองคันไรไอ้เหี้ยเอ็มชิบ
โอ้
พี่ไหว
หายแล้ว
พี่ไหวพี่
มันปัดปัดปัด
สามคันไรไอ้เหี้ย
คอนเทนต์ปะเนี่ย
แหนม
พี่ไหวพี่
มันปัดรถมันปัดรถมันปัด
พี่ไหวพี่
มึงเข้าไปแล้วพี่อะไรโรงพยาบาลเนี่ย
เจอกันครับไปละ โอ้ย
เฮ้ยเอ็มมันบังตำรวจได้กูไปละ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ไปละไอ้เหี้ยใครใครอยู่
ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ
ตำรวจจะไล่ใครอ่ะ
กูโดนเคียนหนีด้วยไอ้เหี้ย
ไปละ
นี่อิมมันเพ้ออะไรของมันวะ
แกโง่ก็ลำบากพอมารู้มากก็เสียใจเย็ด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 
เย้ เฮ้พอรู้มากก็เสียใจนะน้องกันแหละ
คำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด
มา มามาจากใจพี่บาดเจ็บ
<laughs> มึงพร้อมยังเดี๋ยวมึงสเปคจอยกูนะกูอยากรู้ว่าตำรวจมันจะรู้ไหม
เออกูพร้อมแล้ว
กูจบแล้วเพื่อน
ถึงไม่พูด
มาแล้ว
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เออ
ใช่เหรอ
ไม่มามันไล่เคสอยู่
ไม่มานี่หว่า
มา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 เพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาไหมเนี่ย
มามาโอ้ไม่มา
ไม่มา
สเปคจอสเปคจอ
ไปนู่นแล้ว
ไม่มาไม่มามันเลี้ยวไปหมดเลย
เอาไอสัตว์เอ้ย ตำรวจไล่เคสตึงๆอยู่หรอ
เออมันไล่เคสตึงๆ
เออตึงๆเลยเพื่อน
มันมีอะไรที่แบบตำรวจจะมาบ้างนอกจากจกปูนอะ
อยู่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมามา
เออ
ตำรวจมาเหรอ
มาคนหนึ่งเพื่อน
มามามาเพื่อนมาคันนึงคันนึงคันนึง
โอเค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 กูว่าตำรวจมาไม่เจอมันจะขับลงไปเลยเว้ย เดี๋ยวกูก็จะจกอีกอะถ้ามันถ้ามันลงไปปุ๊บกูจกต่อเลย
สี่สองหนึ่ง
เฮ้ยสี่สองสองป่ะวะ
เฮ้ยมันมามันมามัน
ไอเอ็ม
สี่สอง
มามันมา
ดีๆ
สี่สอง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 สอง
<laughs> มัน
มันขับ
ไอ
ไม่เจอ
ไปแล้วเพื่อน
เวน
มันลงไปแล้ว มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วกูจกต่อกูจกต่ออ่ะกูจกต่อมันมาป่ะมันมาป่ะ
เฮ้ย น่าจะไปน่าจะไป
มาไหม
มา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 เดี๋ยวกลับมาเพื่อน
ไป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 
<laughs> ไอคนเดิมใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยมามาคนละคนเปล่า
เออ
คนละคนเหรอ
คนเดิม
มาแล้วเพื่อนมาแล้วคนเดิมมา
สี่สองสองอ่ะเพื่อน
มันมามันไม่เจอมันมาแล้วมันมา
ขึ้นมาเนี่ย
เออเออเออกูสเปซจอมาละ
เดี๋ยวเว้ยมันมันเห็นกูอีกาว่ะ
เออกูกูเห็นมันอยู่เว้ยมันลงแล้ว
กูบินได้ป่าวะ
มันลงแล้ว
ใช่เหรอบินดิ
ถามจริง
ถามจริง
เหี้ยมันรู้เหรอตำรวจรู้เหรอ เอาดี
ถามจริง
เอาดีอะ
ถามจริง
เหี้ยตำรวจรู้เหรอ
ยินดีด้วยนะ
เอาดิ
ดี
มันรู้ตัวเนี้ย
ถามจริง
มึงอย่าลืมนะเว้ยตำรวจดูคลิปเราเยอะนะเว้ยเพื่อน
เอาดีมันเอาไงวะมึงดูมึงดูมาดิ
มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
เปิดบ่อไล่นกไว้อ่ะเอาดี
ไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์ ปีต่ำดิ
เอ้ยไปแล้ว
มันมาตึกปูนเพื่อนมาตึกปูน
อ่ะกูรอตรงนี้เลย ขึ้นมาแล้วไม่เจอใคร ปิดหวอไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ยขับรถไป
กูจกต่อกูจก
กดเพื่อนกดกด
เฉยเลยไอ้สัตว์
กูจกกูจก
กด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 
กูจกแล้ว
ลงยัง
กูจกแล้วกูจกต่อ
โค้งมันโค้งกลับมันโค้งกลับเพื่อน
กูจกต่อ
โค้งมันเลี้ยวกลับมาแล้ว
มันโค้งกลับ
อีหมดอีหมดเออ
เอ้ยมันขึ้นไปแล้วมัน
ทำไมมันปิดหวอ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเพื่อน
ขึ้นไปแล้วเอ้ย
ทำไมมันปิดหวอ
เอ้ยเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยเพิ่งมาเปิดหวอดูดิมันจะรู้ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันเห็นกูวะ มันมันว่ามันจะสงสัยปะ
ไม่สงสัยหรอก
ไม่สงสัย กูไม่รู้กูไม่รู้
มันสงสัยอยู่แหละไอ้เหี้ย
กูไม่รู้อ่ะ
ลงไปกูว่าลงกูว่าลง
เออให้อย่างงี้
ลงแน่
เอ้ยมัน
ไม่รู้ละ
นะเย็ด
ขึ้นมาอีกแล้วไอ้เหี้ยรถมาอีกแล้ว
มันโผล่มาแล้วเพื่อนเออมันตามหามันหาอยู่เพื่อนมันหาอยู่เพื่อน
มันหาอยู่เนี่ยมันหาอยู่
มันวอคุยกับเพื่อนปะ
มาแล้วเพื่อนเลยคัน
ไม่คุยไม่คุย
เฮ้ยไอคนนี้มันรู้ไอคนนี้มันรู้ไอคันแรกอะ
สามคัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีรถข้างมีข้างล่าง
ไม่รู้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 
บนตึกไม่มีนะพี่
บนตึกไม่มีนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้นี่หว่าไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ย
ตำรวจระดับสูงเลยนะน่ะคันนู้นน่ะสี่แปดอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้สักคนเลยเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้เพื่อน
ไอ้เหี้ยเนียนจัดไอ้เหี้ยใครจะคิดวะ
เนียนจัดไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาละ
แล้วไอ้นี่จอดรถไปตรงเนี้ย
ใครอะ
กูไอ้นี่โดนกูไอ้นี่โดน
ใครใครจอดมันโดนปะมีคนโดนลูกหลงไง
มาจอดรถไว้ข้างเนี่ยเพื่อน
พี่
เฮ้ย
ไม่มีรถอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีรถอีก
ไม่มี
ออนอ่ะ
แล้วอ่ะ
รถอีกแล้ว
อะไรนะพี่
งงดิงงดิ
เฮ้ยไอคนไอคนนี้มันคนเมื่อกี้ไม่ใช่หรอที่มันสงสัยอ่ะ
เออใช่คนที่มันสงสัยเนี่ย
แต่มันไม่รู้ใช่ป่ะเพราะกูบินหนีอ่ะ
มันไม่เห็นมึง
เออใช่ใช่กูว่าที่มันบอกว่าถามจริงนะมันน่ะแบบเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ
ใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ แล้วกูบินหนีมันด้วยไง
เออเออเออ
มาปะมาปะ
มันไปเคสอื่นแล้วเพื่อนเฮ้ยมึงเปลี่ยนไปสายไฟดิไอ้จี
เออเออเออได้ได้ได้แป๊บนึง
มาเพื่อนมามามา
มันมาป่ะมันมาป่ะ
มารอบเนี้ย
มันมาข้างล่างมันมาสายไฟมันมาสายไฟ
มันดูก่อนดูก่อนมันดูก่อนว่ามันมาไหม มาสายไฟเหรอ
เออ
มันไม่น่ามาเคสกูแล้วล่ะ
ให้กูจกไหมแล้วก็มันมาแล้วก็มึงหนีอะเพื่อน
แป๊บ
ต้อง
มึงแปลง
นึงแป๊บนึง
สงสัยอะ
ร่างยืนอยู่บนมึงแปลงร่างยืนอยู่บนตู้แล้วให้เอ็มจก
เออ
อ่าไอเอ็มไอเอ็มมึง
เออกูจกกู
เออ
จกให้กูดิ
จกกูจกกูจกแล้วเพื่อน
กูอยากรู้ ถ้าเดี๋ยวกูจะได้บินได้เออจกยัง
จกแล้วจกแล้วจกแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ย
ผมมองแล้วนะนี่นี่มันโอ้ยยกล้อมาเลยนะ
มา
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนรีบด้วยนะไอ้เหี้ยคนเดิมไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้ว
สเปกไว้สเปกไว้
แป๊บนึงนะ
มาเมื่อไหร่มีแต่อีกาเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูตาย
เฮ้ยมันยิงอีกอะ เฮ้ยมันลงมันลง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูบังอยู่ในตู้